เพราะว่าในระดับอาชีวะเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยแผนกช่างยนต์เนี่ยเป็นแผนกยอดฮิตแผนกหนึ่งเลยนะครับที่น้องๆที่เรียนอาชีวะเนี่ยชอบเรียนแม้กระทั่งในระดับอุดมศึกษาเองเนี่ยนะครับคณะวิศวกรรมยานยนต์เนี่ยก็เป็นอีกคณะหนึ่งที่ฮิตมากๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะคิดเห็นว่าเอ้ยตอนนี้คนไปใช้รถไฟฟ้ากันเยอะมากๆแล้วจะเรียนช่างยนต์ไปซ่อมอะไรล่ะจริงๆแล้วอย่างนี้นะครับผมเนี่ยก็จบอาชีวะมาช่างยนต์เนี่ยเราไม่ได้เรียนเฉพาะแค่เครื่องยนต์นะแต่จะมีเครื่องยนต์ช่วงล่างตัวถังงานสีระบบไฟฟ้าซึ่งทุกอย่างยังใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรายังสามารถเรียนช่างยนต์ได้มีพี่ๆหลายคนที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้มีอาจารย์หลายท่านเขาบอกผมนะครับว่า สันดาปยังไม่ตาย